สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับคุณสาวๆเคยไหมครับ ที่มีความสัมพันธ์แบบค้างๆคาๆจะรักก็ไม่รัก จะเลิกก็ไม่เลิก ปล่อยให้คุณต้องเจ็บแบบงงๆ จนบางทีก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า เขาคิดอะไรอยู่กันแน่ ทำพฤติกรรมแย่ๆใส่คุณ แต่ก็ยังบอกว่ารักคุณอยู่ คนแบบนี้นี่มันน่าจริงๆนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า เหตุผลของคนหมดใจที่จากไปแบบไม่ยอมบอกเลิก นำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกันว่าทำไมทำไมไม่รักแล้วถึงไม่ยอมบอกเลิกให้มันจบๆไปตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่งใจไม่แข็งพอที่จะพูดตรงๆ เพราะเขาเป็นคนขี้ขลาดใจไม่แข็งพอที่จะพูดคำว่าเลิกกันออกมา กลัวที่จะต้องเห็นคุณร้องไห้ฟูมฟาย กลัวที่จะเห็นใบหน้าเศร้าๆของคุณ กลัวว่าจะใจอ่อน สงสารคุณ เลยเลือกที่จะหลบหน้าไปเลยดีกว่า นั่นเองครับข้อที่สองยังมีความผูกพันกับคุณอยู่ ถึงจะหมดรักแล้ว แต่ก็ยังมีความผูกพันอยู่ในใจ ไม่อยากจะเสียคุณไป ไม่อยากเสียมิตรภาพดีๆ กลัวบอกเลิกไปแล้ว คุณจะหายไปจากชีวิตของเขาตลอดกาลครับ ข้อที่สามกลัวโดนข้อหาเป็นผู้ร้าย เพราะสังคมตราหน้าไว้ว่า คนที่บอกเลิกก่อน คือคนที่ผิด ส่วนคนที่ถูกบอกเลิก คือคนที่น่าเห็นใจ เขาไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นคนผิดเลยบอกเลิก ผ่านการกระทำแทน ให้คุณทนไม่ไหว และเป็นฝ่ายพูดขึ้นมานั่นเองครับ ข้อที่สี่เป็นหมาหวงก้าง ไม่รักคุณแล้ว แต่ก็ไม่อยากให้คุณไปรักใคร กักคุณไว้ให้เป็นของเขาคนเดียว ยังหึงยังหวงคุณอยู่ อยากให้คุณเป็นของเขาคนเดียวเท่านั้นครับ ข้อที่ห้าอยากเก็บคุณไว้สแตนบายเสมอ ก็เผื่อใจไว้ว่าเมื่อไหร่ที่ไม่เหลือใครจะกลับมาหาคุณ อยากมีความรู้สึกว่ายังมีคุณอยู่ให้อุ่นใจอยู่เสมอ ก็เลยเก็บไว้โดยที่ไม่บอกเลิกคุณนะสิครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า เหตุผลของคนหมดใจที่จากไปแบบไม่ยอมบอกเลิก จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ก็บอกได้ออกมาคำเดียวเลยครับ ก็คือเขาคนนั้นของคุณเห็นแก่ตัวนั่นเอง ถ้าหากรู้สึกไม่รักกันแล้ว ก็ควรจะบอกเลิกแบบตรงๆไปเลยดีกว่า ถึงจะเจ็บแต่ก็จบแถมไม่ฆ่าใครให้ตายทั้งเป็นอีกด้วยครับและขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ